คนพูดไม่จำหรอก
ค่ะ
คนพูดไม่จำหรอกว่าพูดอะไรไปบ้าง เขาอาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ แต่ในสิ่งที่เขาพูด คนฟังมันจำ
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สาม
ค่ะ
มันมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เออ
เขาไปนัดกันพูดมาหรอ
เออ
นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอก
เออ
คนที่พูดถึงผม
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่แต่ให้อภัยให้อภัยแล้วก็อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีก
ว่าเป็นใคร แต่เมื่อกี้ อืม อืม อ่ะดารากอค่ะพี่อาร์ตค่ะเมื่อกี้ยังฟังในรายการยังไม่ค่อยทัดถ้อยทัดคำเท่าไหร่
ฮะ ครับ ครับ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นใครตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีแต่ชาวเน็ตทั้งนั้นเลยนะพูด
เออ
เออแต่ถ้าเกิดแบบเออเขาออกมาพูดเองว่าเป็นเขายอมรับเรื่องนั้นก็ ก็โอเคที่ยอมรับที่ยอมรับเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็อยาก
อืม
แอบ แอบบอกแล้วกันเนาะแอบบอกเป็นกลางๆเป็นมารยาททางสังคมแล้วกันว่า
อ่า
เห็นเห็นเห็นเขาพูดว่า ทำไมไม่ยกหูโทรเคลียร์
อืม
มารยาททางสังคม สมมุติว่า มีคนขายหมูกรอบแล้วไม่อร่อย
อืม
เราควรจะโทรไปบอกเขา
อืม
ว่าเฮ้ยมันอร่อยเว้ยของอาร์ตมันอร่อยนะ
อืม
ไม่ใช่รอให้เขาโทรมาถามเฮ้ยหมูกรอบอาร์ตอร่อยปะวะ
อืม
มันเป็นการแก้ตัวให้เขาในถ้าเกิดเราเราเราคิดว่าอะไรไม่ มันพูดในสิ่งที่ ไม่รู้จริง
ค่ะ
ไม่รู้จริงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยครีมดรจิวดีไหมอะไรอย่างเงี้ยดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนเนี้ย
เออโอ้ตายแล้วยังมียังมี
เออ
สอง
ตอนเนี้ย
สองตัวแล้วนะสองตัวแล้วเออเออ
เออ ตอนนี้ถ้าสามหลอดมัน สี่พัน กว่าตอนนี้สามหลอดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีนะอย่างงี้ดีเอออย่างงี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะบอกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมูกรอบสั่งได้
เออ เออเอออ่ะ ยังไม่เข้าช่วงทอล์กแป๊บนึงเออเอาไปเออเอออ่ะ อ่า
add ไลน์คุณชายหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพจปลอมระวังเพจปลอมนะอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดไม่มีใครบอกเลยอ่ะ
เออ
มันก็จะกลายเป็นว่าคนในเพจปลอมเออที่ไปติดตามเพจปลอมโดนหลอกแต่มีเพจจริงเพจเดียวคือ
เออ
สองจุดหนึ่ง แสนคนนะมันควรจะเป็นแบบนี้
เออ เออ
เออมันไม่ควรจะแบบรอเฮ้ยโทรมามันมีเพจปลอมหรือเปล่าไม่ควร
อ่า
อันนี้คือมารยาททางสังคมเฉยๆ
แล้ว เรื่องเรื่องสิบกว่าปีที่พี่อาร์ตเจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมฮะ
ไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ทางสัญญาชาวเน็ตต่างๆที่เอ่อที่ที่โยงไปหาอ่ะผมพูดในรายการหนึ่งว่ารายการพี่วูดดี้แล้วกันผมพูดออกชื่อเลยว่าเป็นที่ทำงานที่ทำงานเก่า
อืม เออ
ผมเลี่ยงคำว่าช่องสามเพราะผมยังเคารพ
อืม อืม
และรักช่องสามอยู่ผมยังพูดตลอดว่า ไม่มีช่องสามไม่มีอาร์ตพศุตม์
อ่า
ไม่มีพี่กอบสุขไม่มีอาร์ตพศุตม์
อ่า
ผมก็ยังรักและเคารพผู้ใหญ่ช่องสามอยู่อย่าเข้าใจผิดอย่าว่าเขาเขาอาจจะผู้ใหญ่อาจจะรับสารมาจาก
อืม
พนักงานบางคน
อืม
หรือหรือศิลปินบางคน
อืมอืม
แค่นั้น
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่มีสมรรถภาพทางการแสดงที่พอจะรับงานณตรงนั้นได้
ฮะ
และวันที่ผมออกผมก็บอกว่า ผมขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอก
อืม
ณ ทุกวันนี้ผมออกมา ห้า ปี
ค่ะ
ผมว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะ ว่าเด็กที่มาจากช่องสามไม่เคยโดนว่าเรื่องการทำงาน
อืม
ไม่เคยโดนว่าเรื่องการมาสาย
อืม
ผมออกมาจากช่องสามผมได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำหนึ่งรางวัลดาราสนับสนุนชายจากเรื่องเนื้อใน
อืม
ของพี่ชอต
อืม
อันนี้ผมทำให้เห็นแล้วว่า คนที่มาจากช่องสาม อย่างอาร์ต พศุตม์
อืม
ไม่เคยทำความเสียหายให้กับช่อง
อืม
แล้วผมก็ยังรอวันที่ช่องสามเรียกผมกลับไปทำงาน
อืม
แล้วผมออกมาหาประสบการณ์ให้แล้ว
อืมแล้วเรื่องที่พี่ก้องเขาพูดนะฮะเอาใช้คำว่าสารภาพไปที่พี่ก้องเขาบอกว่าเขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องสัญญาว่ายังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรอ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เรื่องนี้มันคาใจเราไหมฮะ
ไม่ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกัน ยกหูโทร
อืม
หรือณตอนนั้น ไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อน ก็เลยไม่ได้โทรหา
อืม
มันต้องมันต้องคิดทั้งสองแง่
อืม
มันต้องคิดทั้งสองแง่นะ
ค่ะ
ไอ้ต้องบอกคิดทั้งสองแง่ทำไมถึงไม่โทรหา เอ๊ะ หรือได้ยินมา เอ้า บอกเป็นเพื่อนกัน เอ๊ะ แล้วทำไมไม่โทรแต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกอย่างนี้ครับ
อ่า
เอ่ออยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกัน ผมก็ไม่บอกว่าเป็นใครนะ ผมบอกว่าไม่ได้เป็นใครนะ ผมให้อภัย
อืม
คือคือตอนนี้ สวดมนต์ภาวนาแล้วอะให้อภัย แต่แค่ อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ต พศุตม์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่า ไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราแล้วเราไม่ได้ยิน
อืม
ผมเก็บเรื่องนี้มาไม่ได้อยากทำร้ายใคร
อืม
ไม่ได้อยากทำร้ายทั้งเพื่อน
อืม
หรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผม ไม่ได้อยากทำร้าย แต่อยากให้รู้ว่า ปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนาย
อืม
เมื่อคนคนพูดไม่จำหรอก
ค่ะ
คนพูดไม่จำหรอกว่าพูดอะไรไปบ้าง เขาอาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ แต่ในสิ่งที่เขาพูด คนฟังมันจำ
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สาม
ค่ะ
มันมีสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
เขาไปนัดกันพูดมาหรอ
เออ
นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอก
เออ
คนที่พูดถึงผม
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่แต่ให้อภัยให้อภัยแล้วก็
ว่าเป็นใคร แต่เมื่อกี้ อืม อืม
อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีก
แต่เมื่อกี้ในรายการเหมือนตอนประโยคแรกพี่อาร์ตพูดมันเหมือนก็คือว่าก็พอพี่ก้องออกมาพูดว่าอาจจะเป็นตัวเองพี่อาร์ตก็บอกอ่ะก็
จ้ะ
อ่ะก็เขายอมรับแล้ว
ก็ก็คงเป็นเขาอย่างเงี้ยก็ยอมรับแล้ว
ก็ก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่า เอ๊ะ เคยกินหมูกรอบยัง
อืม
ยัง แต่ถ้าเคยกินแล้วเขาก็จะบอกว่าเคยกินแล้วแต่ไม่แน่ใจว่า
อืม
เอ๊ะ หมูกรอบอาร์ต พศุตม์เปล่านะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดหมูกรอบหมูกรอบอาร์ตอาร์ตอร่อยเขาก็จะมั่นใจ
ฮะ
มั่นใจว่าว่าแบบดีนึกออกป่ะ
เออ
อันนี้คือคืออย่างที่บอกว่าถ้าเขายอมรับตรงนี้
อืมอืม
ก็ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเออ
อืม
ก็อย่าไปอย่าฟัง
อืมอืม
ฟังแล้วก็อย่าไป อย่าไป
พูดต่อ
ใส่ใส่สีใส่ไข่
อืมอืม
นึกออกไหม ก็ควรก็ควรมีมารยาททางสังคมคือฟังแล้วก็โอเค
เออ ฮะ
ฟังแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนกัน ถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็
เออ
ฟังแล้วก็โทรหาสิ
อืม
ไม่ต้องรอปล่อยให้มันผ่านมาแล้วก็เอ๊ะใช่เปล่านะไม่งั้นเรื่องไม่จริง
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องจริงทันทีสำหรับคนที่ฟัง
ค่ะ อืม
ไม่อยากให้เป็นเรื่องเรื่องไม่จริงก็อย่าพูดอย่าพูดต่อหรือ
อืม
อันนี้
อย่าใส่สีใส่ไข่
อันนี้มันมีคนกลางเข้ามาเคลียร์ไหมในเมื่อรู้แล้วว่าคนบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองคือใครเออ
อืม เขาบอกว่ามีบุคคลที่สาม ที่อาจทำให้เข้าใจผิด
ก็ที่บอก ก็ที่บอกไงครับว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็อย่างที่บอกผมรู้แหละ
อืม
ว่าหมายถึงใครตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็บวชไปแล้ว
อ๋อ
บวชแล้ววันที่บอกว่าตอนนี้เขาก็ รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเออเขาก็คง
อืม
คง คงอะไรดีอ่ะ คงเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเราและเขา
อืม
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นเหยื่อนะ
ค่ะ
ทั้งเขาและเราเออทั้ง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 เขาและเราทั้งเขาและเรานึกออกไหม
อืม
แต่มันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามหรือสาม มันมีสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ซึ่งมาพูดให้เราฟังแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้บอกเป็นเขาอยู่ดีนะยังไม่ได้บอกนะ
อืม เออโอเคโอเค
โอเคนะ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 
พี่อาร์ตแล้วแล้ววันนี้คืออย่างการให้สัมภาษณ์พี่ก้องวันนั้นคือเขาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนแล้วสำหรับพี่อาร์ตอะคะพี่ก้องนี่คือตอนนี้วันนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมฮะ
จ้ะ ครับ อืมผมเพื่อนผมเยอะนะ
อืม
เพื่อนผมเยอะนะ
หมายถึงมีหลายประเภท
มีหลายประเภท เอ่ออยากไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้กินเหล้าแล้วเมาหาเรื่อง ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวแต่ถ้าเกิดคนนี้กิน กินเหล้าแล้วสนุกเฮฮาอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
อ่าประมาณนั้น
แล้วพี่ก้องนี่ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะ
ก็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 เพื่อนอ่าก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อน
อ่า <laughs> โอเค
เพื่อนสูงเนาะเพื่อนสีสูง
ประเภทไหนดีคะ
ฮะ
เป็นเพื่อนประเภทไหนดีคะพี่อาร์ตที่บอกว่า
ก็เพื่อนร่วมวงการไงฮะ
อ๋อ
เพื่อนร่วมวงการไงครับ
เออ
ถามนะตอนนี้ที่เกิดเรื่องค่ะเขามีสายตรงหรือว่าอะไรมาเคลียร์ใจกับเราไหมคะ
ไม่โทรหามาสิบสามปีแล้วมั้ง
อืมเพื่อนไม่โทรหากันเลยฮะสิบสามปี
นั่นน่ะสิงงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไงไม่เข้าใจ
เออเออเออ
ครับ
หลังจากนี้สามารถเจอกันได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วว่า อโหสิให้คนที่พูดถึงผม
อืม
อโหแต่ อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกนะ
อืม
มันไม่ดี
อืม
เขาเรียกหน้าต่างมีหูประตูมีปากทุกคนใช่ไหมผมพูดผิดวะเนี่ย
อ่ะ นารามีหูประตูมีช่อง
ถูกไหม เออหน้าต่างมีหูเออสัมผัสสำนวนไหนวะเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่หลังแล้วก็มีหลังจากที่พี่ก้องให้สัมภาษณ์เนาะเราก็จะมีการโ
จ้ะ
โพสต์
พสต์
อืม
ข้อความอย่าแถ
ก็ไม่หรอกมันเห็นในเห็นในเวลาเวลาใครทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ชอบโยนให้
จังหวะพอดีเนาะ
แต่จังหวะมันพอดี
เรา ไม่พอดีอ่านเห็นพอดี
อ๋อ
อ่านเห็นพอดีฮะก็เลยแบบเอ๊ะ
เออ
ปกติชวนไปไหนมาไหนก็แบบ อยากไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากไปออกกำลังกายชวนไปออกกำลังกายไม่ว่างติดงาน
เออ อืม
แต่กินหมูกรอบได้
อ่า
ไม่อ้วนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้
เออ
นึกออกไหม
แซะใครใช่ไหม
อะไรนะฮะ
โพสต์นั้นไม่ได้แซะใครใช่ไหมคะ
ไม่ได้แซะใครจะแซะแซะที่ไหนไม่มี
เออ
ฮะ
จังหวะมันพอดี
ครับ
มีตัว
เฉย
ตั้งแต่ต่างฝ่ายต่างออกมาพูดเนี่ยคือมันนั่นค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละแล้วพี่มีคนกลางอะไรเขาเข้ามาคุยหรือเป็นมีผู้ใหญ่เข้ามาแบบเฮ้ย
ครับ
กาวใจไหมคะ
เออ
ๆเออ
ไม่ไม่ไม่มีนะทุกวันนี้ก็
อืม
ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่นะ
พี่กอบแล้วคะพี่กอบเองเขาก็สนิททั้งสองฝ่ายเนาะ
เออ
พี่กอบสุขยกไว้บนพานฮะ
เออ
อืม
ไม่ยุ่งดราม่าใดๆทั้งสิ้นฮะ
เออ
พี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบสุขจะไม่ยุ่ง
คือพี่กอบไม่ยุ่ง
เออ
จะไม่ยุ่งเลยว่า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 เขายังไงเป็นอะไรมีแต่ตักเตือนให้เรา ให้เราทำตัวดี
อืม
แล้วอย่าทำตัว ทำตัวให้เหมือนตอนที่เขาสอนได้เล่นอยู่กับเขา
เออ
แกออกมาจากช่องแกก็ควรทำตัวดีก็ถึงบอกไงว่าผมตอนนี้ผมออกมาฝึกวิทยายุทธละ
อืม
รอวันที่ ช่องเห็นสมรรถภาพ
อืม
การแสดงของผม
อืม
อยากกลับไปเล่นนะฮะ
ฮะ
อยากกลับไปเล่นแต่ถ้ายังเห็นว่าผมดีไม่พอเดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นไปอีก
อืมแต่
อืม
อืม
หมายความว่าพี่อาร์ตพี่อาร์ตกับทางช่องเองก็คือ
ค่ะอ่ะพี่
ไม่ได้ผิดใจครับไม่ได้
มันมัน มันมีคอนฟลิกต์ อะไรกันไหมฮะ
ไม่ได้ผิดใจแต่แค่วันนั้นเราพูดด้วยความเราพูดด้วยความอัดอั้นของเด็กคนหนึ่ง
อืม
ที่ เราอยาก เราอยากเล่นบทนี้
อืม
แต่มันไม่เคยได้เล่น
เออ
แค่นั้นเองเราก็เลยแบบ เฮ้ยเราว่าเรามีของพอสมควรแค่นั้นเองอย่าอย่าแบบอย่าว่าผู้ใหญ่ยังรักและเคารพเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าแค่แค่ไม่ได้ไปหาแค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังเห็นตลอดเวลาว่าผมจะไม่เคยว่าช่องใดๆทั้งสิ้น
เออ ฮะ อืม อืม
วันนั้นแค่พูดพูดที่ออกไปในรายการพูดแค่ว่า อยากให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ต พศุตม์ ไม่ได้พูดถึงแล้วอาร์ตจะไม่รู้
อืม
อืม
อาร์ตก็มีเพื่อนเยอะ
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อน
อืม
อืมแค่นั้นเอง
พี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ตเรื่องนี้พี่อาร์ตจะให้มันจบยังไงคะ
จบแล้วครับผมบอกแล้วอโหสิกรรมให้
อืม
อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่ามาอย่าอย่าก่อกรรมกันอีกละกันแค่นั้นเองกลับไม่ได้กับผมนะ กับทุกคน กับทุกคนเลยอย่าทำแบบนี้อีก
อืม
เราก็เห็นแบบ เพื่อนเราละกันยังไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่า อย่าใช้ความสนิทคอมเมนต์ไป อะไรคนอื่นเขา
อืม
นึกออกไหมให้ให้เกียรติเขานิดนึง
อืม
ให้นิดนึงหรือว่าจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คุ้นๆนะฮะ เหตุการณ์คุ้น
ไม่เราอันนี้เราเราเราเห็นข่าวเราก็เลยเตือนเตือนในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
ๆอ๋อ